ครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้อำนวยการการประปา ส่วนภูมิภาคเขต 3 นะครับ กรรมการบริหารบริษัท TTW นะครับจำกัดมหาชน และผู้เข้าร่วมนะครับในพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU นะครับการรับโอนระบบประปาและผู้ใช้น้ำเทศบาลเมืองไร่ขิงทุกท่าน ในห่วงระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะครับเทศบาลเมืองไร่ขิงนะครับ มีจำนวนประชากรในพื้นที่เนี่ยมากขึ้น นะครับในขณะที่ปริมาณน้ำประปาของเทศบาลเมืองไร่ขิงเนี่ย ปริมาณน้อยลงนะครับเนื่องจากว่า ไม่สามารถเจาะบ่อบาดาลเพิ่มนะครับที่มีอยู่เดิม ทำให้ระบบการประปาของเทศบาลไม่เพียงพอ ที่จะรองรับการขยายตัวของชุมชนได้ประกอบกับเทศบาล เมืองไร่ขิงอยู่ในเขตพื้นที่กำหนดเป็นเขตวิกฤตนะครับ การปรับการน้ำบาดาลคือแผ่นดินนะครับมีการทรุดตัวปีละ 1-2 เซนสาเหตุจากการสูบน้ำบาดาลมาใช้ถึงร้อยละ 96% นะครับ ทำให้การขออนุญาตเจาะบ่อบาดาลใหม่เป็นไปได้ยาก จากมูลสาเหตุดังกล่าวเทศบาลเมืองไร่ขิง มีความพยายามที่จะหา แนวทางแก้ไขเช่นการศึกษาทำประปาผิวดินพบว่าต้องใช้งบประมาณ นะครับจำนวนมาก ต่อมาได้ทราบว่าการประปาภูมิภาคนะครับมีนโยบายรับโอนประปานะครับจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนนะครับได้รับบริการน้ำประปาที่สะอาดมีคุณภาพปริมาณเพียงพอสำหรับการใช้อุปโภคและบริโภคอย่างทั่วถึง ยกระดับคุณภาพชีวิตมีมาตรฐานสูงขึ้น รวมทั้งส่งเสริมสุขภาพอนามัย ปราศจากโรคภัยนะครับที่เกิดจากน้ำไม่สะอาดเทศบาลเมืองไร่ขิง จึงประสานขอนะครับทราบขั้นตอนวิธีการดำเนินการกับประปาภูมิภาคนะครับสาขาสัมพรานและการประปาภูมิภาคนะครับภูมิภาคสาขาอ้อมน้อยที่มีเขตให้บริการในพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิงเพื่อจะขอโอนระบบประปาภูมิภาคของเทศบาลเมืองไร่ขิงให้แก่ประปาภูมิภาคนะครับซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งภารกิจนี้จะสมบูรณ์ไม่ได้เลยนะครับหากไม่ได้รับความสนับสนุนจากบริษัท TTW จำกัดมหาชนที่ได้จัดงบประมาณมาวางท่อให้จนทำให้เกิดโอนระบบประปาระยะที่ 1 ไปแล้วเมื่อนะครับวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2565 และในวันนี้ จะมีพิธีลงนามนะครับบันทึกข้อตกลง MOU ในการรับโอนระบบนะครับประปาและผู้ใช้น้ำ เทศบาลเมืองขิงระยะที่ 2 ระหว่าง การประปาส่วนภูมิภาคเขต 3 และเทศบาลเมืองไร่ขิง เทศบาลเมืองไร่ขิงต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้ความสนับสนุนและการดำเนินงานจน สำเร็จเป็นรูปธรรม อันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนในครั้งนี้ และหากมีภารกิจใดที่เทศบาลเมืองไร่ขิงสามารถให้ความสนับสนุนในลักษณะของเครือข่าย ความร่วมมือเทศบาลเมืองไร่ขิงยินดียิ่งครับ ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็กราบเรียนว่านะคะ บริษัท TTW จำกัดมหาชนนะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการวางท่อระบบน้ำประปานะคะ พร้อมชุดอุปกรณ์ติดตั้งมาตรวัดน้ำให้กับชุมชนนะคะ ในหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 9 และหมู่ที่ 10 บางส่วนนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้น้ำได้ใช้น้ำประปาที่สะอาด และมีคุณภาพและได้มาตรฐานการประปาของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ บริษัทยังคงยินดีให้การสนับสนุนแก่ทางเทศบาลเมืองไร่ขิง และการประปาส่วนภูมิภาค เพื่อให้ผู้ใช้น้ำได้ใช้น้ำในส่วนที่เหลือใช้ได้ใช้น้ำประปาที่มีคุณภาพภายใต้การบริการของการประปาส่วนภูมิภาคในโอกาสต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เรียนนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง กรรมการผู้จัดการบริษัท TTW จำกัดมหาชน คณะผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมงานส่งมอบและรับมอบการรับโอนระบบประปาเทศบาลเมืองไร่ขิง ระหว่างการประปาส่วนภูมิภาคกับเทศบาลเมืองไร่ขิง ในการให้ความร่วมมือดำเนินงานเพื่อให้บริการน้ำประปากับประชาชน ในพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิงในครั้งนี้ เทศบาลเมืองไร่ขิงมีลักษณะเป็นพื้นที่ที่มีชุมชนที่หนาแน่น ถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจและมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทำให้การเจริญเติบโตของจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีความต้องการน้ำประปาสำหรับการอุปโภคบริโภค และการจำหน่ายน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นทุกปี การให้ความร่วมมือในการดำเนินงานเพื่อให้บริการน้ำประปากับประชาชน ในพื้นที่เทศบาลเมืองไร่ขิงครั้งนี้ ตรงกับวัตถุประสงค์หลักของการประปาส่วนภูมิภาค ที่มุ่งขยายพื้นที่จำหน่ายน้ำประปา เพื่อให้บริการประชาชนมีน้ำประปาใช้อย่างทั่วถึง รวมทั้งนโยบายมุ่งเน้นการดำเนินภารกิจควบคู่ไปกับการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม โดยได้ตระหนักถึงลำดับความสำคัญในการส่งเสริม ให้ประชาชนมีน้ำสะอาดไว้อุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึง ในเขตชุมชนเมืองและชนบท โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้ได้รับการดูแลเรื่องน้ำสะอาด เพื่อเป็นภูมิต้านทานในระยะยาว ถึงแม้การประปาส่วนภูมิภาคจะตระหนักถึงความสำคัญของการให้บริการน้ำประปาที่สะอาดและปลอดภัย เพื่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ขาดแคลนน้ำประปาให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ แต่ก็ยังไม่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งการที่เทศบาลเมืองไร่ขิง มีความยินดีให้การประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาให้ความร่วมมือในการรับโอนระบบประปา หมู่ที่ 2 5 และหมู่ที่ 9 10 บางส่วน ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในครั้งนี้ นับเป็นประโยชน์แก่ท้องถิ่น และทำให้ประชาชนได้รับน้ำประปาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง และครอบคลุมยิ่งขึ้น การประปาส่วนภูมิภาคจึงขอชื่นชมแนวคิดในการประสานความร่วมมือที่มีเป้าหมายเดียวกัน คือความร่วมกันเติมความสุขให้แก่ประชาชน ซึ่งความร่วมมือระหว่างเราในครั้งนี้ นับเป็นแบบอย่างที่ดีสมควรแก่การยกย่อง จึงขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิง บริษัท TTW จำกัดมหาชน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ในการให้ความร่วมมือในณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ใจดีต้อนรับด้วยใจจริง ไร่ขิงเมืองแห่งรัก ที่ไม่ทิ้ง เมืองแห่งความสุขหัวใจเบิกบาน ทุกถนน
สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์ ปิ่นประชา เป็นลูกค้าการประปาส่วนภูมิภาค สาขาสามพรานครับ
ค่ะนะไม่ทราบว่าเป็นลูกค้าของประปาส่วนภูมิภาคนานแล้วกี่ปีนะคะแล้วก็หลังจากที่ใช้แล้วคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นลูกค้าประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
ค่ะ
ก็ใช้น้ำก็ดีครับ เราน้ำสะอาดซักผ้าก็จะไม่แดง แล้วอีกอย่างเรื่อง ดูอุปกรณ์พวกก๊อกต่างๆ ก็ มีปัญหาน้อยลงครับ
ได้เลยค่ะน้ำใช้น้ำมีไหลต่อเนื่องดีใช่ไหมคะ
ดีครับ
ค่ะ
สะอาดด้วยครับ
ครับผมนิพนธ์รอดทองนะครับ เป็น ประชาชนในหมู่ 11 หมู่บ้านท่าเกวียนนะครับ เป็นผู้ใช้น้ำอยู่ก่อนที่จากเทศบาลเป็นน้ำบาดาลแล้วเป็นน้ำประปา ก็คือเป็นหน่วยแรก ๆ ที่ได้ เปลี่ยนของประปาเข้ามาใช้ครับ
ค่ะหลังจากที่ใช้น้ำประปาภูมิภาคแล้วคุณภาพน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
คุณภาพน้ำคือจัดว่าค่อนข้างดีครับ เพราะว่า น้ำบาดาลเนี่ยมันจะมีส่วนของตะกันส่วนของหินปูนที่เข้ามาในส่วนของ อุปกรณ์ที่ใช้น้ำพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายมันทำให้เสียหายแต่น้ำประปานี่คือตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลยครับ
นะคะแล้วหลังจากที่ใช้น้ำประปามาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะการให้บริการเป็นยังไงบ้างคะ
การให้บริการคือของผมยังไม่ได้รับบริการของการน้ำประปาเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีปัญหาอะไร
อืม
มีบ้างเล็กๆน้อยๆส่วนของเรื่องของแรงดันน้ำนิดหน่อย
อืมค่ะ
ครับ
แล้วตอนคือก่อนหน้านี้พูดว่าใช้น้ำประปาของเทศบาลช่วงของการโอนย้ายค่ะการรับโอนช่วงนั้นยุ่งยากไหมคะ
ยุ่งยากไหมครับไม่ถือว่ายุ่งยากเพราะว่าการรับโอนของประปาของเทศบาลไปสู่ประชาชนเนี่ย เทศบาลเขาเป็นคนจัดการทั้งหมดเรามีหน้าที่ทำตามที่เขาสั่งแล้วก็เราก็จัดการเอกสารทั้งหมดแล้วเขาก็จะดำเนินการให้เองครับ
การประปาส่วนภูมิภาค ขอแนะนำบริการช่องทางออนไลน์ @PWA Thailand หรือแอปพลิเคชัน PWA Plus Lite เลือกแอปก็ได้ เลือกไลน์ก็ดี เลือกแบบที่โดนใจค่ะ
แห่งความสุข เต็มไปด้วยรักที่ไม่เคยหยุด ผู้คนยิ้มแย้มแสงสดใสเมื่อแสงตะวันในยามเช้าไกล เมืองทันสมัยมีรอยยิ้มเต็มถนน ทุกความฝันอยู่ที่นี่ไม่อับจน ในทิ้งดินแดนแห่งความสุข เติมพลังใจให้กัน ทุกมุม